ถัดมาตัวที่2ก็คือ anti inflammatory การอักเสบของผิวหนังเนี่ยมันมีการแสดงออกหลายรูปแบบ อย่างเช่นรอยแดงเป็นปื้นแบบนี้นะคะ หรือว่าการตกสะเก็ด เห็นเป็นแบบแดงๆ แล้วก็พวกนี้ค่ะมันจะมีอาการบวมแดงร้อน นะคะ หรือการอักเสบแล้วทำให้เกิดผิวแห้งก็มี ตกสะเก็ดแห้งจนตกสะเก็ดหรือว่าแห้งแล้วเป็นขุย ถ้ามีการอักเสบบนหนังศีรษะก็จะทำให้เกิดรังแคได้นะคะ เกิดอาการคันพวกนี้ก็ทำให้เกิด จากการอักเสบทั้งนั้นนะคะ ถัดมาดูอย่างแรกเนี่ย ส่วนใหญ่อาจารย์จะแบบปู pathway ปกติก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงไหนนะคะ ถ้าการอักเสบใช่ไหม พอมันมีการกระตุ้นสิ่งที่ทำให้เกิดการกระตุ้นการอักเสบอะค่ะอย่างเช่นมลภาวะ มีการกระตุ้นมาปั๊บ ตัวร่างกายเราเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่นิวเคลียสทำให้นิวเคลียสเนี่ยจำเป็นต้องสร้างสารบางชนิดออกมานะคะยีนมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนของสายพันธุกรรมนั้นๆสมมติยีนที่จะ สร้าง iNOS อะไรเงี้ยยีนที่จะสร้าง COX พวกนี้ค่ะมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพื่อจะสร้าง สิ่งที่จะมาตอบสนองกับสารที่ทำให้เกิดการอักเสบเนาะ อย่างเช่น iNOS COX TNF alpha interleukin ต่างๆนะคะพวกนี้มันจะทำให้เกิดการอักเสบทั้งนั้น คือกระบวนการอักเสบเนี่ยมันคือกระบวนการที่ป้องร่างกายเนี่ยป้องกันตัวเอง อย่างเช่น มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาใช่ไหมคะแล้วเราจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมยังไงร่างกายก็อาจจะสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมา ทำให้เกิดการอักเสบซะ ไอสิ่งแปลกปลอมนั้นอ่ะจะได้มีชีวิตอยู่ไม่ได้หรือว่าจะได้ขับออกถูกขับออกจากร่างกายนะคะ อย่างแบบการเกิดสิวหัวสิวอ่ะก็เป็นการอักเสบชนิดหนึ่งใช่ไหมมันทำให้มีแบคทีเรียเข้ามา เม็ดเลือดขาวเราอ่ะก็ไปจับแบคทีเรียกินหรือว่าปล่อยสาร คัดหลั่งที่เพื่อจะไปฆ่าแบคทีเรียนะคะพวกนี้ กระบวนการเหล่านี้ทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายเนาะ แต่ถ้ามันมีการอักเสบมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับการใช้ชีวิตหรือว่า ทำลายเนื้อเยื่อต่างๆรอบข้างได้นะคะเราก็ไปลดการอักเสบซะ ซึ่งตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เราจะเห็นบ่อยๆอ่ะก็อย่างเช่น COX คือเอนไซม์ COX เอนไซม์ COX ทำหน้าที่อะไรเอนไซม์ COX อาจจะเปลี่ยนจาก arachidonic acid ซึ่งเป็นส่วนประกอบจาก ตัว phospholipid bilayer ก็คือผิวตัว cell membrane ใช่ไหมคะ เปลี่ยนมาเป็น arachidonic acid แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น PGE2 ตัวนี้ พอ PGE2 ตัวนี้แหละค่ะมันจะเป็น ตัวที่ intermediate ที่ทำให้เกิดอาการปวดอาการบวมหรือว่าอาการไข้ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากลดการอักเสบนะคะเราก็จะต้องไปยับยั้งเอนไซม์ COX หรือว่าไปลดปริมาณของ TNF alpha ก็ได้เพราะว่าพวกนี้มันจะช่วยในการกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบทั้งนั้นนะคะ ตัวแรกนะคะพืชตัวแรกก็คือสารสกัดจาก red clover ลักษณะ ตัว red clover นะคะซึ่ง ตัว สารสกัด red clover เนี่ยมาจาก ต้น red clover ใช่ไหมอยู่ในวง Fabaceae นะคะลักษณะคล้ายๆกับดอกบันไม่รู้โรยแต่ว่าไม่ใช่นะ ซึ่งเขาก็มีการศึกษานะคะว่าไอตัว red clover เนี่ยมันจะไป ลดสาร intermediate ที่ทำให้เกิดการอักเสบอะไรบ้าง 1. เขาเช็ค TNF alpha เช็ค interleukin แล้วก็เช็ค iNOS iNOS คือตัวที่ทำให้เกิดไนตริกออกไซด์นะคะส่วน interleukin เนี่ยจะไปกระตุ้นการสร้าง COX นะทำให้ COX ทำงานแล้วสุดท้ายก็คือเกิดการอักเสบเนาะ เนี่ยเห็นนะคะว่า ตัวที่เป็น negative control เนี่ยก็คือไม่ใส่อะไรเลย เนาะก็จะไม่มี พวกไนตริกออกไซด์ไม่มี interleukin ไม่มี TNF alpha นะคะแต่ถ้า ถูกกระตุ้นให้เกิดการอักเสบอันนี้เขาใช้ LPS เป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบ ปริมาณของ TNF alpha ก็จะสูงขึ้น interleukin สูงขึ้น iNOS สูงขึ้นเห็นไหมอันนี้คือ positive control แต่พอเอา LPS ผสมกับสารสกัด Red Clover ปริมาณของ TNF alpha ลดลงก็จริงแต่ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปริมาณของ interleukin และก็ปริมาณของ iNOS เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยสามารถสรุปคร่าวๆได้นะคะว่าตัว Red Clover เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบแต่กลไกที่มันไปยับยั้งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับยับยั้ง TNF alpha แต่มันจะไปยับยั้ง interleukin ไปยับยั้ง iNOS ได้นะคะ วันนี้นี่คือกลไกการออกฤทธิ์ของ Red Clover เนาะ ดังนั้นนะคะ Red Clover เนี่ยเขาก็เอามาทำทั้งเป็นแบบ ตัวเจลต่างๆนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นสครับได้ด้วยนะคะทำเป็นแชมพูทำเป็นเซรั่มต่างๆนะ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ค่ะในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางหรือแวดวงของเครื่องสำอางเนี่ย มันมีผลิตภัณฑ์ออกมาค่อนข้างหลากหลายเนาะแต่ว่าถ้าเราจะ มีจุดเด่นหรือว่ามีจุดขายอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการให้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันมา support กับผลิตภัณฑ์ที่เราอยากขายหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการใช้เพราะว่าบางอย่างเนี่ย ผู้ประกอบการบางคนใช่ไหมคะสมมติ อยากทำ anti-inflame แต่ใส่ปริมาณสารแบบไปนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะมันเพียงพอไหม กับฤทธิ์ที่จะได้หรือว่าใส่แค่เพื่อโฆษณาอย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะถ้าเราจะเคลมว่า มันมีฤทธิ์ anti-inflame แต่ว่าใส่ไปอ่ะ ปริมาณยังไม่ถึงกับความสามารถในการจะลดการอักเสบเลยอันเนี้ยพอเรามา เข้ามาสู่แวดวงเนี้ยเราก็จะเริ่มใช้ความเป็นวิทยาศาสตร์ประกอบกับ เทคนิคในการตลาดนะคะที่ช่วยทำให้ ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะคะ ถัดมานะคะอีกตัวหนึ่งก็คือคาโมไมล์คาโมไมล์อ่ะส่วนใหญ่อ่ะเราจะได้ยินที่เขาทำเป็นชาคาโมไมล์ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ แต่สารสกัดคาโมไมล์อะค่ะมันสามารถไปลด PGE2 ได้ด้วยนะ คืออันเนี้ย เขาเทียบระหว่าง PGE2 กับปริมาณของคาโมไมล์นะคะ ยิ่งความเข้มข้นของคาโมไมล์มากขึ้นเท่าไหร่ ปริมาณของ PGE2 ก็ยิ่งลดลงเห็นไหมเพราะฉะนั้นการอักเสบอะค่ะมันก็จะดีขึ้นไปตามลำดับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของคาโมไมล์เนี่ยก็มีหลากหลายชนิดนะคะทั้งเป็นรูปแบบของ ลิปบาล์มผสมคาโมไมล์ลงไป หรือทำในรูปแบบของน้ำมันสกัดคาโมไมล์ทำเป็นรูปของ แคปซูลรับประทานเป็นอาหารเสริมนะคะทำเป็นสบู่ทำเป็นยาสระผมได้พวกนี้ก็จะทำให้ลดการอักเสบได้ด้วยอย่างยาสระผมก็อาจจะทำอาการคันได้นะคะแล้วก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยหนังศีรษะเนี่ยไม่เกิดเป็นรังแคขึ้นมาเนาะ อีก ตัวหนึ่งนะคะตัวอย่างก็คือโจโจบา โจโจบาเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยเจอมันมาแล้วทีหนึ่งก็คือมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหม แต่นอกจากการเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วอะค่ะ ยังมีฤทธิ์ ต้านการอักเสบได้ด้วยเนื่องจาก jojoba oil เนี่ยสามารถลดปริมาณของ PGE2 ได้ นะ เนี่ยค่ะแล้วลดได้ดีใกล้เคียงกับอินโดเมทาซินซึ่งอินโดเมทาซินอ่ะเป็นยาต้านการอักเสบที่ใช้ในปัจจุบันแล้วก็ยังใช้เป็น positive เป็น positive control ด้วยนะคะ มีฤทธิ์ดี เกือบเทียบเท่าอินโดเมทาซิน ซึ่งตัวโจโจบาเนี่ยเขาก็ผสม ทั้งในของครีมทั้งทำในเป็นลิปบาล์มด้วยนะคะแล้วก็เป็น essential oil ด้วยนะวันนี้ก็จะช่วยในการลดการอักเสบเช่นกันนะคะ กลุ่มถัดไปก็คือ